กินต่อเนื่องเพราะว่ากินดีแล้วก็มันได้สุขภาพนำสิ่งสำคัญตามมาคือตาก็เริ่มแจ้งออกจากที่เคยใส่แว่นก็บ่ได้ใส่นะครับตาดีตาแจ้งแล้วก็ ตาที่เป็นต้อ ต้อเนื้อนะครับก็ ก็บ่มีแล้วนะครับกระจางลงไปเหลือเหลือเป็นตาขาวเลยข้างใน ฝ้าขาวขึ้นมาแล้วตะกี้แดง ล่าเลยเดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้วแล้วก็ไหล่ที่เคยปวดตะกี้นี่ใส่เสื้อก็บ่ได้มันติดอยู่หม้องนี้ใส่บ่ได้ เดี๋ยวนี้ใส่ง่ายปานยังใส่ง่ายใส่คล่องโตเบาโล่ง นะรู้สึกว่าผิวพรรณก็ดีขึ้น ดีขึ้นกลับมาบ้าน เขาเจ้าหมู่เขาเจ้าก็ทักเด้โอ้ว่าซั่นเปลี่ยนหยังมาคือหล่อขึ้นกว่าเก่าเพราะว่า เออก็เลย สิ่งสำคัญนี่ตัวนี้น่ะสำคัญที่สุดเห็นบ่ตอนนี้นั่งขัดสมาธินี่เป็นปกติเด้แต่ก่อนนี่นั่งขัดสมาธิต้องต้องเหยียดจังซี่เด้นั่งกินข้าวก็ยังต้องเหยียดขาออกจังซี่นะ มันมันปวดมันปวดจ้องมอง แน่นเข้ามามองนี่โอ้ยต้องได้ลุกขึ้นจังซี่เด้พี่น้อง ลุกพี่เด้ได้ดึงดันอยู่ประมาณนั้นเด้แต่ว่าคู่มื้อนี่สบายนี่นั่งนั่งลงไปนั่งในมืดมือ บ่เป็นหยังนี่ นะครับหลายๆอย่างหลายๆแนวนะจากคนกินกาแฟบ่ได้นะครับกินแล้วมันหัวใจสั่นนะบางคนหลายๆคนหัวใจสั่น บางคนก็ นอนบ่หลับสามมื้อสามคืนกินกาแฟซองเดียวประมาณนั้นเนี่ยแต่ตัวนี้ กินแฮงหลับดีบางคนนอน หลับบ่โกนก็จนโกนพุ่นล่ะหลับบ่ฝันก็จนฝันพุ่นล่ะ ก็เลยมีความประทับใจ นะครับมีความประทับใจ